นี่น่าจะครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งแน่เลยอ่ะ
อุ้ยอันนี้อุ้ยอันนี้น่าจะอร่อยอันนี้
อุ้ย พี่จุ๋มมีฝีมือในการปอกอ่ะ
จริงพี่จุ๋มเก่งไปปะ
ถึงบอกว่าให้พี่จุ๋มนี่แหละ
เนี่ยแหละ
อ่ะจับจะเอาผ้าจับ
จุมารีเป๊ะ
พี่จุ๋มไปเอาที่ที่ใส่มา
ฝั่งนี้มันจะได้ไม่เจ็บ
ไป
ทับแพรใช่ไหม
อืม
ไอคิวเก็บเปลือกใส่กล่องได้เร็วข้างหลัง อ่ะ
อร่อยอ่ะขอบคุณส่วนลุงยอดนะคะ
ขอบคุณค่ะอร่อย
จะมีใครอ่านหน้าจอไปไหม
อร่อยใช่ไหม
ช่วยโปรโมทลุงยอด
ให้ผมไหม เอาเธอชิมลูกแรกของนี่ มันก็หวานนะ
แล้วเป็นไงปลาร้าไหมยัง
ไม่แต่มันมีปลายผมอ่อนๆอืม
บะมันมีปลายขมถ้าระวังบางภูอ่ะ แต่เมื่อกี้ชิพูนึงอร่อยมาก
ทำไมอ่ะ
สวย
ทำไมอะคะปลาร้าแข็งละ ยังไงพี่บุ๊ค ยังอยู่กับเราไหมคะ
แต่ก่อนอ่ะ แก้มบุ๋มกินได้เป็นลูกเลยนะ
เหรอ
ทุเรียนอ่ะ
มันจะได้กล่องละฟูนะคุณบุ๋ม
จริงๆ กล่องจิ๋ว
อยู่ไปปะ ไม่พวกเละมันต้องเอาเข้ากล่องไม่งั้นมันจะไปชนกับไอ้พวกนี้พี่จุ๋ม
ไหนคะ
เนี่ย
นี่อาศัยกล่องนี้มาอันเละๆอืม
พี่อยากเก็บไว้กินคนละภูคนละภู
มา
หรอมันเก็บได้กี่วันครับ
อ่ะ
เหมียวเก็บประมาณสามวัน
เอาถ้วยมา
แล้วเรา
อ่ะ
เรามันไปทอดได้ไหม
เนี่ยคิวส่งมาหน่อย
นะไม่เคยเลยค่ะพี่
เอาเข้าเวฟ
เอาเข้าเวฟอะครับ
เคยเอาที่แบบกรอบๆ
แกะออกยังอ่ะ
เอาเข้าเวฟแล้วมันอร่อย
อ๋อมันอร่อย
อันนี้ทอดอันนี้ทอดไม่ได้แล้วค่ะถ้า
มันมันไม่เหม็นเกินด้วย
คุณไอ้ทายเยอะคุณหมดได้
สุกขนาดนี้ทอดไม่ได้
อันนี้อันนี้
คิว
ทุเรียนทอด
มีกี่กล่อง
เข้าเวฟ
ฮะ
หนึ่ง
ใช่
กล่องเดียวอืมขอบมันเฉย
ทุเรียนหอมมากนะต้นแบบ
เออขอบมันหนา ทาย
น่ารักจังเลย
เดี๋ยวก็ตายหรอก
หอมมาก
พี่ผมมันได้อีกครึ่งหนึ่ง
แล้วทุเรียนทอดนะคะ
มันไม่มีใครครึ่งหนึ่งแล้วไง
อ๋อเหรอ
เอาอีกไหมใครอยากกินอีกไหม
พี่เอาเอาเอามาอีก
แต่ละค่ะขอบคุณค่ะ
โดนไปสองลูกแล้วนะพี่
คุณไอ้ทางดู
พี่จุ๋มเอามาอีก
กลางคืน
ขา
ก็แต่
ด้วย
นี่อ่ะคิวยื่นไปเร็ว
ออฟฟิศอะ หนูไปร้อนหน่อย
อยู่ไปร้อนในเลย
แต่กินน้ำเยอะนะ
หรอ ใช่
ใช่หรอ
อยากกินมังคุดมากเลยตอนเนี้ย
ระวังแก๊สนะแก๊สเยอะมาก
ใช่ แก๊สพรุ่งนี้
นั่นมันแซด
อ๋อขอบคุณค่ะ คิวน้ำแย่เลย
คิวกลับบ้านไปสิ แบ่งกันไป ปอกทุเรียนสนุกอ่ะ
เอามาอีกมา
เหรอคะ
คิวอ่ะ
เชื่อแล้ว
เอาละ
เชื่อว่าพี่พีชอบ
สวนลุงยอดนะครับ เดี๋ยวไปปอกที่นู่นเลย
อร่อยอร่อยค่ะอร่อยเกรดดีเกรดดีมาก
ตี ไปด้วยค่ะ
ฮะ
เราจะพูดว่าเราผิดชอบคำพูดเราก่อนนะเราต้องคิดดีๆก่อนที่เราจะพูดอะไรออกมานะ
เดี๋ยวคุยค่าคอมให้ค่ะทางนั้นนะ
ไม่งั้นนี่ไม่ต้องปิดฝาไหมพี่จุ๋ม
จ้า
พี่ผิดแล้วที่นู่นเขาไม่เป็นเข่งนะพี่เขาไม่ได้
แล้วก็ใส่วางอย่างนี้ไหม
ใช่เหรอ
มีเป็น เป็นเข่ง
มันจะได้เละเป็นก้อนๆของมัน
แล้วปอก
พี่เวลาเขาไลฟ์อ่ะ
ปอกลูกเดียวพอแล้วเหนื่อย
อันนี้มันปิดไม่ได้อะ
ไหนครับปิดไม่ได้อ๋อเออมันฟูใหญ่ใช่ไหม ก็ได้อันไหนปิดไม่ได้ก็ต้องปิด
เสียดายมันเละ
โอ้ยคิวทำงั้นสิ
ตั้งขึ้นนี่คิว
เอากลับบ้าน
มันดีแล้ว
เออคิวกลับ
ไอคิวก็เอากลับไปเลยน่ะ
อืม
เอามาอีกมาพี่จุ๋มมา
ไม่ได้ภูใหญ่ด้วยนะไอ้คิว
ไม่มือ
มีลูกตอนนี้เหมียว
ภูอร่อยด้วยนะน่ะ
ปิดได้ไหม
บอกออกมานี่แว็บแรกกินทุเรียนเลย
เจ๊ปิดไม่ได้ค่ะ เอาเอาถุงซีลมาคิวฉันรู้แล้ว
อ๋อซีนไปเออ
ใช่ ไม่เป็นไรนะ
เอามาอีกมา เดี๋ยวมันเหม็นตู้เย็น พี่เก่ง เอาไปให้น้องกินด้วย ลำพังให้หนูกินคนเดียวหนูตายแน่
กล่องจุ่ม
เอามีดไปเก็บก่อนน่ากลัวมาก
ปั้มลงนะคะ
อิ่มเลยอ่ะ ทุกคนหลับคาทุเรียนเหรอคะ
เอามาอีกอันนึงขออีกอัน
คนยังคนยังดูอยู่
พอยังดูอยู่เป็นกำลังใจให้ ทุกคนกดดีเซ่อยู่ไหม
โอ๊ย
เขาบอก
ยอดยังขึ้นอยู่
เหมือนไอศครีม
จริงยังมีคนกดดีเซ่อยู่นะคะ
รักอ่ะ
เห็นแบบนี้
เอามาอีกมาปิดมา
มีเดี๋ยวคนบอกให้แช่ช่องฟรีซอร่อยมาก
ไม่เอาอ่ะ
ครีมนี่หรอ
เดี๋ยวไปกินสเวนเซ่นเอาได้อย่างนั้นฉันขอกินเป็นภู
แม่ยารักแก้มวาเลนไทน์
อุ้ยเหรอ
ต้น
ปีนี้ทุเรียนเยอะนะพี่จุ๋มแต่ไม่ค่อยกินนะ
อะไรนะ
นี่คือสี่สิบ
เออปีนี้พี่บุ๋มกินทุเรียนน้อยปะ
น้อยแต่ได้ทุเรียนเยอะมากไม่ค่อย
ใช่
เดี๋ยวเราต้องรอลงมา
รู้สึกเหมือนกัน
มีไหม
เพราะอะไรอ่ะ
นี่ อุทยา
มาแล้วค่ะ
เร็ว ไม่มีคนกดเพิ่มแล้วใช่ไหมคะไม่งั้นเดี๋ยววันนี้เราก็จะปิดกิจการนะคะ
ปิดร้านแล้ว
เห็นไหมคะ
เห็นครับ
โอเค คนบอกเห็นคนไม่เห็นอย่าชนฉัน
อุทยาเอาทุเรียนไปกินอีกป่ะ
นี่คือนี่คือสิ่งที่บุษยาทำกับทุกคนนะครับ
คิวอ่ะ
ใช่อ่ะ
แต่พี่บอกว่าเห็นไง
เห็นเห็นเห็นเนี่ยเซ็กซี่ออก
ให้คิวอีกอันนึงเนาะ
พร้อมแล้ว
ถ่ายกินเข้าไปเลย โรงพยาบาลไม่พาไปเนาะหายเอง
น่ารักมากเลย
ตอนเดี๋ยวแจกคอเก่งคนละอันก่อน
อันนั้นของอร่อยแล้วอยู่ในตู้เย็น
ทุกคน
อุ้ยเรามีของอร่อยอีกอย่างหนึ่ง
อันนั้นที่ผมอยากกิน
ได้
มาเร็วเราพาอันนั้นออกมาดีกว่า
เพราะว่ารอบที่แล้วชีไม่ได้กินคุมคุมคอคุมแคล
กลัวเบื่อแล้วไงแบบเออไม่ให้มาให้ดีกว่า
ได้ขอบคุณค่ะ
มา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 
เอาเราเราเรารวบอันนี้กันได้ไหม
คือเป็นช่วงอันนี้เป็นไอ้นี่
อันนี้เอาจะให้ใครบ้าง
เรามี
เปียดาพากินดึก
คุณบุ๋ม
อุตยาเธอเอาของใส่อะไรมาถุง
ชื่อช่อง
ดีเซ่ป่ะพี่จุ๋มพากินถุงดีเซ่
เปียดาพากินดึก
อ่ะ
ไม่อืม
ไหนอ๋อถุงใหญ่
แล้วก็รายการกันตพรนอนดูคนกินดึก
พี่จุ๋มพี่จุ๋ม
กินพี่กินตั้งเยอะ
เพราะกันตพรไม่กินไง
กินเยอะเลย
ได้ เดี๋ยวนะ
ไม่เอาไอซิ่งมา
พี่จุ๋มเขามีสแกน
พี่เก่ง
ไม่แกง
หลุด วันนี้วันอ้วน โอ้ย
ใช่ค่ะ
มันมันแกล้งวาเลนไทน์
เป็ดไม่เคยแกล้งใคร
พี่เหมียวครับ
จ้า
อันไหนล่ะอันไหนนะ
ใช่น่ารัก
มีของเด็ดให้พวกเธอดูอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวนอนแล้วครับอีกแป๊บหนึ่ง
อันนี้น่าจะสีชมพูค่ะ
ของเด็ดนี้
อุ้ย
ขาว
ไอขอไปกินสีชมพูข้างนอกคิดถึงสีชมพู
ไม่ใช่ใช่
ไม่เอา
นี่มันมันอันนี้สวีท
อันนี้ชมพูกับ
ใช่
ที่ร่อนแป้ง
ขาว
ใช่ชมพูสองอัน
สามกล่อง
นี้นี่ร่อนร่อนนี้เลย
อย่า
มา
อย่าร้อนสีชมพูออกมานะ
มาเออ
เดี๋ยวชีวีนแบบอย่าร้อนสีชมพูไม่เอาไม่เอาไม่ได้
ไม่งั้นก็งั้น
อยากเห็นเป็ดแล้วครับ
เหม็นเหม็น
เพราะว่าอันใหญ่มาก
มา
งั้นก็
มันเหม็นไหม
งั้นเดี๋ยวบอลย้ายไหมเอาเป็นอันเนี้ย
กินทุเรียนแล้วจะบกตอนนี้
มันมีกลิ่นไหม
ไม่ไม่ฝั่งนี้ไม่มีไง
เนาะ
พี่ผมกินรสไหน
กินแล้วจะบกกินสตรอเบอรี่แล้ว
ชีไม่อีสตรอเบอรี่
ใช่ปะ ผงสตรอเบอรี่เนี่ยจะเอาไม่อยู่เนี่ย
ย้ายไหมพี่เหมียว
เออไม่มีกลิ่นไม่มี
ไม่อยาก
ย้ายเอาช็อกโกแลต
ไม่มีสตรอเบอรี่ไม่มีสตรอเบอรี่
สวีท
ทุเรียนทอด
แต่สตรอเบอรี่คือที่สุดขายดีเลยปะอันอันดับเลยปะ
อันเนี้ยตอนเนี้ยมาแรงมันรวมทุกหน้าไง
มาเอา icing มา
อ๋อเอารวมข้างหน้า
icing อยู่นี่ไง
ลูกค้าเขาชอบ
มาแรง
เอาตัวเองไว้ตรงนู้น
แบบรวมสามสามอัน
อันนี้ราด แล้วหนูก็คือต้อง ร่อนไหมคะ
เมลอนเหรอ
นี่
อ๋อได้
ร่อนหนูเลยก็ได้
ร่อนอยู่นี่
แต่ถ้าร่อนของพี่จุ๋มนี่เป็นไง โอ้ยคุณคุณนะเนี่ยอาชีพเก่าปะเนี่ย
อันนี้ไม่ขมคิว
กล่องนี้ไม่ขมใช่ไหม
อืม
ต้องแยกไว้นะเนี่ยเดี๋ยวเขาส่งไปแล้วไม่ขมอะไรนี่
พอไหมหรือราดกันเลยค่ะ
มันรวมมาไอคิว
อันนี้ icing ขาว
ใช่มันรวมมา
เพราะของมันรวมมา
มันรวมมา
อ่ะอันนี้ผม
ต้องราดเยอะกว่านี้
ทุกคน
อันนี้ใช่ไหม
ไม่อันนี้ที่เราเอาที่เขาเอามาให้เรา
ใครจะเอาอะไรดีเซ่อีกไหมครับ
ดีเจยังขายอยู่
ขม
ดีเซ่ก็ยังอยู่
ลองชิมในปลายนะขมละก้นก้นมันนะขม
งั้นอันนู้นเติมอีกไหมคะ
เพราะอะไรอ่ะ
คุณแม่ยังอยู่ไหมคะในไลฟ์
โอ้ยนึกว่าเยอะ
อันนู้นได้ไหมคะ
ยังอยู่ไหม
อันนู้นได้ไหมคะ
มันเพิ่งขมอ่ะ
คุณเหมียวฮะ
ครับ
คุณแม่ยังอยู่ในไลฟ์อยู่ไหมฮะ
คุณเมงอยู่ค่ะ
เขาอยากเปิดแล้วชิมเลยนะ เขาต้องกินจนถึง เขาต้องกินเหมือนคนกินจริง
ทุกคนใครจะซื้อดีเซ่นะซื้อได้ถึงเราจะไม่มีอะไรบนโต๊ะเลยก็ตามแต่ถูกมากร้อยเดียว
กินเรื่อย
แล้วก็ต้องกินแบบน้ำเย็นๆเออน้ำเออโขนคือคิว
ๆน้ำอุ่น ผมใช่ไหม
เออว่ะ
ลงผลไม้หมดเลย
มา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 
ว่าเอาขาวกลับมาเถอะ พี่ดูแล้วพี่น่าจะไม่เหมาะกับเค้ก
พี่เก่งเอารสอะไรดีคะ
โอเค
ๆพี่เก่ง ไอ้เครื่องเครื่องเอาอันนั้นอะไอ้เครื่องที่สิ่งทำ
ของพี่ปุ๋มกล่องไหนอะ
ทุกคนขออีกร้อยหนึ่งค่ะใครก็ได้กดเร็ว
เปิดเป็นสี่อยู่ป่ะคะ หนึ่ง เอาเป็นสี่เลยค่ะ มาได้ช่วยเรื่องกลิ่น
ค่ะร้อยหนึ่ง มันกำลังสวยงาม
โอเค
จบได้
โอ้ร้อยนึง
เดี๋ยวจะให้
คิวอันนี้ไม่ใส่อันนี้ไม่
เดี๋ยวนี้
พี่ขอเปิดพ่อสองเครื่องได้ปะ
ใส่ผง
ลืมไปเลยว่ามันมีรสสตรอเบอรี่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะมีชาเขียวเลย
อุ้ย
มัทฉะ มีลูกค้าบอกว่าให้
กินไม่เป็นพูดตรงๆว่าลิ้นไม่ถึงมัทฉะ
เหมือนกัน
เมื่อกินไม่เป็นนะมันขมอ่ะ
กินได้ไม่เยอะ
อยากกินมัทฉะ
เฮ้ยมีนี่อีกอ่ะ
เขาบอกทำไมไม่ทำชาไทยสักทีอยู่ประเทศไทยเขาบอก
อ่ะชาไทยยังได้อยู่
ขอชาเขียวด้วยนะพี่เมียว
แต่มัทฉะลิ้นไม่ถึงจริง
เธอกินใช่ปะ
พี่พีกินมัทฉะเป็นไหมเป็น
งั้นต้นมา test ที่ครัวให้เลยได้ปะ อ่านดีอะไรอย่างเงี้ย เออ
ดูเลยคือมันไม่เชิงว่าจะขมมันฝาด
อันนี้
เออ
มันฝาดดิเอาลองชิมใหม่
อ่า
แต่ของพี่บุ๋มไม่กินสตรอเบอรี่
กล่องเดียวที่คุณบุ๋มนะ
มีแก้วเขาหรือเปล่า
แก้วคุณบุ๋มไม่เป็นไรเขากินหลอด
ได้ครับ
มันฝาด
สตรอเบอรี่
กินเข้าไปเยอะ
อ่า
เซตเนี้ยเขารวมสวรวมทุกรส sweet mix
ใช่ไหมมันฝาดแล้วมันก็ขมนะคุณเนาะ นี่แหละอันใหม่แหละ
ล้างมือ
สองอันนี้คือรสเดียวกันอันนี้คือรสเดียวกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ กล่องแรกผม
เรามี
มันจะขมในขม
ผมทุเรียนหนูไปแล้ว
ขมยังไงก็ขมไม่ใช่แค่ฝาดอันนั้นอะ
ขนมรอบดึกอีกแล้ว
พี่เก่งเย็นนี้กินรสอะไร
โอ้ฉันก็ว่าใคร
original โอเคครับคนเขินเขินไม่กล้า
นี่เราไม่มีคนกดอีกร้อยหนึ่งอ่ะ
จริง
เศร้าเลย
ต้นลูกอีกร้อยหนึ่งลูก
ทุกคนอีกร้อยหนึ่งเราจะได้สี่แสนสามนะฮะ ใครยังไม่ชำระชำระเร็ว
พร้อมไหมพร้อม เรากินเลยแบบไม่มีพิธีรีตอง
กินได้เลยค่ะใช่ค่ะ
พี่บุ๋มเขาอยากกินจริงมารอบที่แล้วเขาแบบคุมแคลคุมคลอ
ใช่ใช่
แบบสามรส
มาบุ๋มแบ่งกับพี่ก็ได้มา
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
พี่พีอยากพี่พีตกใจเลย เออ แต่ก่อนบอกว่าเสียงเขาทำไมนะ
น่ารักตอนนี้ก็ยังน่ารักอยู่
น่ารักพอตอนนี้ปวดหูนะ
Angel Voice
ตอนนี้ก็ยังน่ารักอยู่
ปีเดียวเปลี่ยนเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่พีมีคนสี่แสนสามแล้ว
อุ้ย
ใส่มากเลย
สี่ล้านสามแล้ววันนี้
เริ่มค่ะพลังแห่งรัก
ตอนนี้เป็นพลังแห่งรบ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่พลังลบนะพลังรบรอเรือ รบค่ะรบกันนะ
ตึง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 
อันนี้เลือกรสเดียวกันเหรอ
น่ากินไหม
มันอร่อยจริงๆนะอีซูเช่เนี่ย
จริงๆโดยเฉพาะรสนี้นะ
หนูชอบสตรอเบอรี่เหมือนพี่พี
ข้างในเป็นอย่างนี้
ขอไปกินสตรอ
สตรอเบอรี่ก็อร่อย
ขอไปกินสตรอเบอรี่หลังบ้านได้ไหม
อุ้ย เห็นไหม
เหนื่อยอ่ะก็พี่คิวก็กลับไปกินที่บ้านสิ
แววตาคุณพีทความหวาน
มันยากอะไรอ่ะ
เออ
เข้าไป
แบ่งแล้วก็
เออคนก็ไม่ได้ยากก็หยิบเข้าไปกินที่บ้านเลย
และนี่
อาม
อืม
เป็นไงไม่ได้กินมาเกือบปี รอบที่แล้วไม่ได้
ถึงเหรอ
รอด
คือก็
เนี่ยไส้มันเป็นอย่างนี้
พี่บุ๋มไม่พี่บุ๋มไงก็พี่บุ๋มรอบที่แล้วเขาไม่ได้กินไง พี่พีคนละครึ่งกับหนูไหมล่ะ
อันนี้เลยอ่ะ
ยาก
ไม่เอาแต่คนละครึ่งพี่พีพี่หมูก็กินไปสิ
ขนมแห่งการแบ่งปัน
อร่อยจริงๆคือ สิ่งที่อร่อยสุดก็คือครีมเขา
ร้านไหนคะพี่เพชร
มิสเตอร์
Mulder by Chef Joe นะครับ วิธีสั่ง ทำยังไงนะ
ถ้าคิดอะไรไม่ออกทักไปหาดีเซ่
อร่อยจริง
เก่งไม่ไหวแล้ว
เปิดข้างบนได้เลยค่ะ พอเปิด
ตอน
เก่ง
เป็น
นี้เปิดเปิดตะกร้าแล้วนะคะ
เก่งไม่ไหวแล้วเก่งอยากกิน
อะไร
เปิดหน้าช็อกโกแลต
นี่อันนี้ครับ
อร่อยมาก
วิธีสั่งคือ
ไม่ดูดูยอด
ทักไปหาร้านดีเซ่ใช่ไหม
ได้ได้
ใช่หรอ
ไม่ค่ะ เปิดขึ้นมาเลยค่ะ มีช่องทางการการทานอยู่ใช่ไหมคะ
เขาถามว่าสั่งบุษยา
ข้างๆนี่ใช่ไหม
ไหน
พี่พีทมีตะกร้า มีตะกร้าใน TikTok แล้วค่ะ
มีตะกร้าใน TikTok ด้วย
ใช่แต่เป็นรสเดียวรสช็อกโกแลต
อร่อยมาก
แล้วแล้วดึงแล้วส่ง
ขโมยจากหนูไปแล้ว
ผมหน้า
กด
นี่ค่ะช่องทางการสั่งซื้อที่
อร่อยอ่ะ
ได้แล้วให้ฟรี
กล่องค่ะ
ใช่
เอามามาเครื่องเนื้อไม่เก่งเอาไปกินเลย
นี่ก็ทำไมทำอร่อยขนาด
อร่อย
จริง
จริงอร่อย
รสไหน
แป้งอร่อย
มาก
อะไรนะที่เราเคยกินกันนะอะไรนะ
มากเอ้ยไม่ใช่ครีมอร่อยมาก
อันนี้ original
อร่อยมาก คือแบบ
นี่ระวังหยดนะคะ
คุณไม่เจอพ่อเนาะ
งำ
เดี๋ยวก็หนักแล้วก็เพิ่ม บอกว่าให้วันหนึ่งให้วันหนึ่งกำลังจะเริ่ม
ราคายังไงคะ ปกติกล่องหนึ่งยังไงนะ คืออย่างนี้ครับ
แล้วแต่ค่ะแล้วแต่โปรโมชั่นในช่วงๆค่ะ
อร่อยมาก
ไม่ใช่มีมีโปร
เขาเขา made to order เลยนะ คือหมายความว่า คือสั่งปุ๊บแบบวันหนึ่งทำไม่เยอะ
พี่เก่งทุกคน สั่งนานไหม
แล้วอร่อยด้วย
อร่อยว่ะ
สั่งนานไหม
ล่วงหน้าหนึ่งวัน
ใช่เดี๋ยวนี้บางทีก็จะมีแบบออเดอร์ออเดอร์เผื่อ
ไอเซตนี้ใช่ไหมถ้ารวม
ต้องล่วงหน้านะครับ
ก็มีครับ
เพราะว่าเขาทำสด
รวมหมด
ทุกกล่องนะ
อร่อยมาก
เซต sweet mix สามร้อยเก้าสิบหกบาท
ก็หกชิ้นสามร้อยเก้าสิบหก
อร่อยหมดเลย
ไม่แพงนะ
บาท แล้วก็
เดี๋ยวช่องทางสั่งซื้อข้างหลังให้ดูหน่อยได้ไหม
อร่อยอ่ะ
ใช่
ลองแปะ
ช้านิดนึง น่ารักมากเลย
อย่างนี้ อันนี้อร่อย
เหลียว
โอเค
ใหญ่มาก
ใช่
ถ้า original หกลูกแค่สามร้อยหกสิบบาท
ถ้าเป็นรสครีมเมื่อกี้หกชิ้นสามร้อย
พี่เก่งดิ พี่เก่งกินมูมาเหมือนหนูไม่เคยพาพี่เก่งกินอะไรดีๆเลยอะ
หก หกสิบบาทครับ
พี่เก่งว่าอันเนี้ยอยากกินกับทุเรียนอีกค่ะ
ไม่เคยกินอะไรดีๆหรอ
ก็ได้กินดีตลอดนะ
ไม่แล้วมัน แล้วมันไม่เลี่ยนเนาะ
คือตอนนี้รสที่เขามีนะครับ ก็เป็น
รสอะไรรสครีมอะไรสุดๆละ
มีรสครีม แล้วก็มีช็อกโกแลตแล้วข้างในเป็นครีม หรือข้างในเป็นช็อกโกแลตนะครับ ข้างในเป็นครีม แล้วก็อันนี้เป็นครีมสตรอเบอรี่นะครับ อร่อยทุกอัน
ชื่ออะไร
มิสเตอร์ Mulder by Chef Joe นะครับ กดหาร้านใน TikTok ได้ กด ไม่เห็นมีเลยที่เขียนตรงนี้ กดว่าอะไรครับ
กินครึ่งนึงพอละ
คิวอยากได้ลิซ่าเต้นกินขนมเนี่ย
search ชื่อได้เลยค่ะ search ชื่อได้เลยค่ะ
ชื่ออย่างนี้เลยครับ
เราหุ่นมันไม่ได้
คิว
Mulder
ใช่
แล้วก็ by Chef Joe อย่างนี้
อ๋อ พี่พีทอยากได้ลิซ่าเต้นกินขนม
ผมผ่านฟิว
ลิซ่าเต้นยังไงอ่ะ เต้นแบบปูเจนปะ
ใช่ได้แบบเจน
ขอภาพนิ่งหน่อยค่ะหนึ่งสอง
เต้นไงนะบุ๋ม บุ๋มนำหน่อย
หนึ่งสองสามพี่ข่าวกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามน่ารักมากหนึ่งสองสาม
ปวดเข่าอ่ะเพลงนั้นน่ะแปลกเนาะ พี่จุ๋มท่านั้นน่ะปวดเข่าเลยลิซ่าต้องเต้น
จะปวดเข่า
พี่เหมียวสอนหน่อย
ไหนทำไง
เดี๋ยวเปิดคลิปพี่เหมียวให้ดูเลยค่ะ
พี่พีลองดูอันนี้มาค่ะพี่ใครลงก็ล้านวิวเลยตอนเนี้ย
ขอดีสิ
จริงมันเป็น
จริง
เป็นเนาะ
ยังไงยังไงนะ
อ่ะพี่พีเราลงเองทั้งนั้นอ่ะ
ยังไงนะ
พี่พีจุ๊บธรรมดาก็พออ่ะ
เนี่ยเออเห็นว่าพี่จุ๋มก็ลงเออ
ทำไงอ่ะ
บอกให้ผมทำก็ไม่ยอมทำ
ทำไม่ได้
ทำไงอ่ะ
พี่จุ๋มยังทำพี่จุ๋ม
ชาลินขอมาหรือว่าพี่จุ๋มพี่บุ๋มจะไม่เป็นค่ะ
แต่ไม่เป็นค่ะ
พี่จุ๋ม
หา
อ่ะ
ทำไมนะคะ
ขอท่าเมื่อกี้หน่อยได้ไหมคะ
ถ้าเมื่อกี้เหรอ ทำเมื่อกี้ใช่ไหม
เค้กอะแล้วเราจะซ้อมมันออกยังไงอะเราแช่ไปทั้งเครื่องเลยได้ปะ
ต้องมีเพลงเนาะ มันต้องมีเพลง
อันนี้คือเอามาวางเองเหรอ
เราแช่ไปทั้งเครื่องเลยได้ปะ ใช่
มันอ้วนขึ้นอ่ะ
ทำไงอะ
แล้วข้างในเป็นเนื้อเค้กปะ
ที่จุ่มมันต้องเอาไว้ใส่ไดถาดเหรอ
ใส่ใส่ตู้เย็นแล้วก็ไว้ทั้งถาดนี้
อุ้ยแต่อยากถ่ายภาพนิ่งอ่ะ
มันยังไงอะ
พ่อแม่ไว้เนาะ
อ่ะถือพี่วีเข้าคู่หน่อย
น่ารักอ่ะ
ตีหนึ่งแล้ว
เอาออกใส่กล่องน้องเขาออก
ก็แค่ถือเฉยๆให้มันดูน่ารัก
ทำอะไรนะ
ไม่แต่เอาคู่มาคุยกัน
พี่พีมันยังจะให้หนูถือแป้งทำงาน
อ่ะถือถือ
ไม่ก็หนูว่ามองว่ามันไม่ต้องถือแป้งเดียวมันมันน่าเบื่อไงเวลาเราลงรูปอ่ะเออเอาอ้อนอย่างนั้นแหละ
ตีหนึ่งหนูได้ใช้พี่พี
ไม่ทำก็ไม่ทำเนาะรู้ว่าเป็นดารามันอินดี้กันได้อุ้ยน่ารักมาก
มันไม่ใช่อินดี้มันหมดเวลาแล้วพี่พีดูดิ ออกปะพี่พี
อันนี้ก็น่ากินมาก
สุสยาฉันพยายามสุดแล้วเห็นนะจบนะ
แล้วถ้าไม่มันหนึ่งรูปอีกปากก็ต้องนั่งทาใหม่อะพี่พี
รูปรูปอะไรฮะ รูป
อ่ะ
What?
จากเมื่อกี้ขอร้อยหนึ่งอ่ะ
สามพัน
อ๋อเออว่ะสามพัน ตกเลขขอโทษ สามพัน
ไป
โอเคขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไป